สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ หก นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะนะคะ แป๊บๆนะโอ๊ยจะกลางเดือนอีกแล้ว เอานะประชาสัมพันธ์นะคะ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มาอีกแล้วค่ะนะนะคะ เริ่มจองกันได้เลยนะคะ ดูเฉพาะเรื่องนะคะ โชคลาภลาภลอยแนวทางตัวเลขนะดวงใครดวงมันนะคะ พี่น้องค่ะนะเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ เฉพาะเรื่องนะคะ พี่น้องค่ะนะใครสนใจนะเมื่อที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มีพี่น้องได้ค่าขนมนะได้หลุดค่าครูหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้ว <laughs> นะคะพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะเชิญเนาะจองได้เลยนะคะจนถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้นะคะ จนถึงวันที่สิบห้านะคะเออสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ พี่น้องค่ะนะแล้วก็วันที่สิบหกสิงหาคมเราก็จะได้มีลุ้นโชคกันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ไอ ดี ไลน์ แอทไซน์ นะคะห้าหก ศูนย์ ซี วี ที เอช เอ็กซ์ เองนะคะและถ้าใครต้องการเข้ากลุ่ม แนวทางตัวเลขก็ประชาสัมพันธ์นะคะเออเข้ากลุ่มฟรีค่ะพี่น้องค่ะนะ เอส ไอ วี ไอ พี พี เก้าเก้า ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะไม่พูดมากเจ็บคอเอาอย่างนั้นกันค่ะอ่าโอเคเอาละเพื่อไม่เสียเวลานะคะพี่น้องจ๋าเนาะ มาทำนายดวงรายวันกันมาทำนายดวงรายวันกันนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ดูว่า happy happy หลั่นละนะคะกับครอบครัวน่ะนะคะและก็เออ ในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงนะทำงานหรือเปล่าไม่แน่ใจทำงานวนไป นะคะและก็ในลักษณะของการเป็นแม่ทัพนะ ควบคุมนะคะควบคุมในบริวารนะคะแต่พรุ่งนี้ก็ต้องเตือนกันหน่อยพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอย่าอารมณ์เสียอย่าอารมณ์ร้อนอย่าเอาแต่ใจนะถ้าใครมีบริวารที่ดูแลนะคะเดี๋ยวลูกน้องหายหมดนะคะถ้าเราอารมณ์ไม่ปกตินะคะอย่างนี้นะแล้วก็เทมเรนบางท่านก็อาจจะเปลี่ยนในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะเปลี่ยนในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องได้ด้วยนะคะแล้วก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีตำแหน่งงานนะเขามีโอกาสเปลี่ยนได้ด้วยนะคะทั้งนี้ ก็นะคะเป็นไปในทางที่ดีละสำหรับเทมเรนนะพี่น้องวันอาทิตย์จ้ะและไพ่ทักเนาะยังคงมีในลักษณะของนะคะเรื่องของการเงินพี่น้องวันอาทิตย์ ยังคงที่จะต้อง นะคะมีภาระในเรื่องหนี้สินในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ระมัดระวังจะมีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงินเนาะถ้าเรามีเยอะๆก็ให้เลยค่ะพี่น้องวันอาทิตย์จ้ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเรามีนะคะเศรษฐกิจพอเพียงเฉพาะเรานั้นเนี่ยเราก็ต้องนะคะดูดีๆระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับเออการที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ก็ยังคงมีนะคะคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินอยู่นะคะพี่น้องจ๋านะเอาว่าอย่างนั้นเอาละนะทำนายแค่นี้นะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มาจากนะคะเออครอบครัวส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะอ่าเป็นเลขเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารของเราก็ได้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็สี่หกค่ะหนึ่งศูนย์สี่หกค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นเรื่องการเงินก็มีเงินเข้ามือละนะคะแต่ว่าก็อย่างที่ว่าละนะณตอนนี้ความพอเพียงไม่ค่อยที่จะมีเนี่ยนะคะและในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าจะต้องใช้เงินน่ะนะถึงแม้ว่าเราจะขี้เหนียวขี้ตืดยังไงเราก็จะต้องใช้เนาะบางท่านก็อาจจะต้องออกเดินทางนะคำว่าเดินทางนั้นเนี่ยในหกดาบก็อาจจะไปแก้ปัญหาแล้วก็ต้องใช้เงินหรือไปหาหมอก็ได้นะคะจะต้องใช้เงินนะคะเออเสียค่ารักษาพยาบาลอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่น้องวันจันทร์ก็พยายามนะคะที่จะประหยัดอดออมวางแผนการเงินนะคะเออวางแผนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนนะได้แล้วสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะดูว่าขี้เหนียวขี้ตืดขึ้นนะฉะนั้นแล้วพี่น้องคะใครที่กำลังตึงเครียดในเรื่องของการเงินอยู่ไม่เป็นไรค่ะเนาะหาแล้วก็บริหารจัดการอย่าตึงเครียดมันมากนักไม่งั้นเราจะคิดไม่ออกอะค่ะว่าจะหาเงินมาทางด้านไหนนั่นเองนะแต่การเงินดีขึ้นเนาะการเงินดีขึ้นถึงแม้ว่าจะมีภาระมีค่าจ่ายก็ตามค่ะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ยังไงแล้วใครที่ขายของในวันพรุ่งนี้ก็มีลูกค้านะคะเข้ามาอุดหนุนมีออเดอร์เข้ามารัวๆนั่นเลยค่ะพี่น้องจ๋านะเออสำหรับสองไม้เท้าอืมแล้วก็ถามตัวเลข นำโชคมาจากไหนในวันพรุ่งนี้มาจากพาหนะของเราค่ะพี่น้องค่ะนะพาหนะของเรานะคะจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับพี่น้องวันจันทร์ค่ะในวันพรุ่งนี้
เลขหน้าไพ่เลขอะไร
เลขนำโชคหน้าไพ่นะคะให้เลขอะไรมีเลขห้าสี่หกสอง ห้าสี่หกสองค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะโอ้ยหัวห้อยหัวทิ่มนะคะโอ้ยจิตตกคิดย้อนหลังนะนี่นะตอนนี้แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ยังเหนื่อยหนักงานแล้วก็เซ็งในเรื่องของบริวารเซ็งในเรื่องของงานเซ็งในเรื่องของเงินที่ได้มานะคะพี่น้องวันอังคารอย่าเซ็งค่ะมีความรู้สึกว่าโอ้ยทำงานหนักๆเนาะแต่ได้ได้เศษเงินเอาประมาณนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากรับเออนะทำงานอ่าประมาณว่าทำงานให้เขาได้กำไรเป็นล้านแต่ปรากฏว่าให้เราแค่เศษเงินอ่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็สิ่งในเรื่องของว่าไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับใครสิ่งในเรื่องของบริวารคนรัก นะและก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเด้อนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันอังคารโรคเก่าอาจจะกำเริบได้ด้วยนะคะมีเกณฑ์ไปโรงพยาบาลไปหาหมอก็ได้นะคะอย่างนี้เนาะถึงแม้ว่าจะไม่หนักเราก็ต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องวันอังคารนะทำนายแค่นี้ค่ะลุกขึ้นมาเนาะอย่าเซ็งค่ะพี่น้องค่ะนะชีวิตของเราก็จะต้องเดินหน้าต่อไปค่ะเนาะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะอืมและก็มาดูเลขหน้าไพ่เลขอะไรนะคะมีเลขห้าหนึ่งศูนย์สี่ค่ะห้าหนึ่งศูนย์สี่ค่ะแล้วก็เลขนำโชคมาจากไหนก็บอกว่าเป็นเลขเก่านะคะที่จะหวนกลับมาให้กับพี่น้องวันอังคารนะเป็นเลขนำโชคอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะขอให้พี่น้องวันอังคารเฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะพี่น้องวันพุธกลางวันร่ำรวยมาจากไหนเนี่ยเออนะคะอุ้ยนะคะอ่าอัศวินเหรียญเออโทษนะคะราชาเหรียญแล้วก็หนึ่งเหรียญนะแล้วก็สิบดาบนะคะแล้วก็อัศวินดาบสำหรับนะไพ่ในลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยพี่น้องวัน พุธกลางวันนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยเรื่องเงินนะจะได้คำตอบในวันพรุ่งนี้และมีปัญหาเรื่องการเงินมันจะจบแล้วนะคะนี่ทำนายในทางที่ดีเนาะจบปัญหาเรื่องการเงินเคลียร์ได้นะคะเริ่มต้นใหม่นี่อย่างนี้เลยนะคะมีโชคมีลาภเข้ามือนะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนี่ว่าอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วตัวตนนั้นเนี่ยราชาเหรียญก็คือหมายความว่าเป็นผู้มั่งคั่งในเรื่องของการเงินนะก่อนหน้านี้อาจจะฝืดอาจจะมีปัญหาแต่ต่อไปนี้ก็คือจบแก้ปัญหาได้นะป้าหมอจะทำนายในลักษณะแบบนี้ก็แล้วกันนะคะและบางท่านก็อาจจะเดินทางนะคะยังไม่มีแปลนออกนอกพื้นที่ในวันพรุ่งนี้แต่ใช้รถใช้ถนนขึ้นสิบดาบรออยู่นั้นเนี่ยพี่น้องต้องระมัดระวังขับรถอย่าเร็วนะคะพี่น้องค่ะเนาะระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพนะคะด้านหลังเนาะ นะเกี่ยวกับกระดูกเส้นนะคะกระดูกทับเส้นได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะป้าหมอทำนายแค่นี้เรื่องเงินดีมากค่ะพี่น้องค่ะนะเรื่องเงินดีมากค่ะนะใครที่สิ้นหวังในเรื่องการเงินในวันพรุ่งนี้จะมีความหวังนะขอความช่วยเหลือใครก็น่าจะโอเคเนาะสำหรับหนึ่งเหรียญโตๆนะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนก็เป็นเป็นเลขเกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวข้องกับตัวเรานะคะเป็นหลักเป็นเลขอายุยกตัวอย่างนะคะเป็นเลขเอ่อเกี่ยวเนื่องกันเป็นหมายเลขโทรศัพท์เราก็ได้อ่าว่าอย่างนั้นนะเป็นตัวเลขนำโชคแล้วก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขห้าหนึ่งนะคะแล้วก็ศูนย์สี่ ห้าหนึ่งศูนย์สี่ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะไพ่ดีมากนะ The Sun The Star นี่อย่างนี้แต่ในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยระมัดระวัง นะคะระมัดระวังจะมีบริวารนะ ทำให้เดือดร้อนเรื่องใดเรื่องหนึ่งละค่ะพี่น้องค่ะเช่นเรื่องเงินละเรื่องค้ำเรื่องกู้เรื่องภาระงานที่ทิ้งไว้ให้กับเราเราจะได้วางแผนนะคะพี่น้องถ้าเกิดกรณีแบบนี้นะแปดดาบอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะเรื่องตัวเองเอาให้อยู่เรื่องเพื่อนไม่ต้องไปยุ่งนะคะนี่เป็นแบบนี้ไม่งั้นเราจะติดดาบนะเห็นไหมคะอ่าตัวตนดีนะตัวตนดีแล้วก็ไพ่รองก็ดีดีนะเห็นไหมคะ The Sun แล้วก็ The Star เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างดีทั้งหมดเนี่ยในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังสองเรื่องละค่ะพี่น้องค่ะนะสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะเอ็นข้อกระดูกเนาะเออระวังสองเรื่องค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้นะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับเราก็คือบุตรหลานหรือคนรักของเรานั่นเองนะคะพี่น้องค่ะนะจะเป็นตัวเลขนำโชคให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนละค่ะในวันพรุ่งนี้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีหนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าเจ็ดห้าค่ะพี่น้องขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีก็เจอหัวดีมากดีเลิศประเสริฐศรีละค่ะทีนี้นะก็คือเรื่องเงินมีเงินสดๆเข้ามือในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะระวังจะมี ปากมีเสียงกับบริวารซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าเรานะคะหรือผู้มีอำนาจมากกว่าเรานะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะเรื่องการเงินดีมากใครรอเงินอยู่ก็จะมีเงินเข้ามือละค่ะในวันพรุ่งนี้นะเป็นเงินสดเงินก้อนด้วยนะคะเป็นเงินสดๆเลยและก็พี่น้องวันพฤหัสบดีรอท่าทีรอโอกาสรอจังหวะที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะอย่างนี้ก็โอเคนะสำหรับก้าวไม้เท้าวางแผนแล้วก็ ขยับขยายได้เลยนะคะเนี่ยรีรอแล้ววางแผนเพราะว่าเงินมาแล้วนี่นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังเรื่องเดียวค่ะก็คือเรื่องที่จะมีเอ่อเขาเรียกว่ามีปากมีเสียงหรือไม่เรื่องผิดใจกันกับผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานั่นเองค่ะ เอาละเลขนำโชคนะคะมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่มาจากครูบาอาจารย์นะคะเป็นตัวเลขที่มาจากครูครูบาอาจารย์ของเราที่เราขอพรนะคะหรือเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับว่านะคะเราขอองค์เทพนี่อย่างนี้ก็ได้นะที่เรานับถือนะคะอ่าไกด์ไลน์นี้เลยค่ะแล้วก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขห้าเก้านะคะและก็หนึ่งเก้า ห้าเก้าหนึ่งเก้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะพี่น้องวันศุกร์ก็ดีเลิศประเสริฐศรีนะคะเรื่องเงินเนาะตอกเงินอยู่หาเงินหาเงินนะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่านะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนานะคะทำบุญให้ทานได้ด้วยบางท่านก็อาจจะต้องยังทำงานอยู่แล้วก็มีความกลัดกลุ้มกับบริวารกลุ้มอกกลุ้มใจกับบริวารที่เกี่ยวข้องนะคะคำว่าบริวารก็อาจจะเป็นบริวารลูกหลานคนในครอบครัวนะคะหรือบริวารในที่ทำงานนะดูว่ามันจะไม่ลงรูปลงรอยหรือใครที่ทำงานใหม่นะคะก็มีความรู้สึกว่าระบบงานไม่โอเคกับพี่น้องวันศุกร์นะคะอ่าระบบงานไม่โอเคแล้วก็ยุ่งนะคะงานไม่เป็นระบบนะประมาณนี้ฉะนั้นแล้วพี่น้องอย่ากลุ้มนะคะเอออย่ากลุ้มนะคะพี่น้องค่ะนะเราก็วางแผนนะคะว่าเอ๊ะทำยังไงให้มันโอเคนะคะกับบริวารน่ะอย่างนี้นะคะแล้วเรื่องงานก็ต้องสะสางนะบางท่าน งานหนักงานเยอะนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องการเงินนะคะก็ระมัดระวังนั่นแหละนะเงินเข้ามาก็จริงแต่ว่ารายจ่ายเยอะเหมือนกันจ้าพี่น้องวันศุกร์นะคะอ่ะโอเคทำนายแค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะอย่าเครียดอย่ากลุ้มแล้วก็นอนให้หลับเนาะไม่งั้นสุขภาพของเราจะแย่นะคะพี่น้องจ๋านะค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากตัวเลขเกี่ยวข้องกับเราอะค่ะเป็นหลักเลยนะเกี่ยวข้องกับเราเป็นหลักเลยนะคะเป็นตัวเลขของเราเองค่ะว่าอย่างนั้นค่ะแล้วก็เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะ มีเลขแปดเก้าห้าเก้า แปดเก้าห้าเก้าค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้พี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นดาบสมมงกุฎนะคะนี่นะปัญหาต่างๆโดนจัดการโดนแก้ไขในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะคะเออระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนะคะบริวารนะคะซึ่ง
มาดูเฮงๆค่ะ
ซึ่งเป็นบริวารซึ่งเป็นเด็กเป็นคนรักนะคะนี่เราระวังคำพูดนะคะไม่งั้นเละเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะคะอ่าระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ขี้หงขี้หึงนะคะเอาแต่ใจอย่างนี้ได้ด้วยนะพี่น้องวันเสาร์เนาะถ้าเป็นแบบนี้ส่วนในเรื่องของการงานกิจการอะไรต่างๆเนี่ยพี่น้องก็ยังคงทำทำงานอยู่และในวันพรุ่งนี้ก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจนะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเออก็อย่างที่บอกก็คือเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดก็แล้วกันเนาะอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้ได้งานสองที่ก็ได้นะคะในลักษณะแบบนี้นะคะและเราก็จะต้องเลือกที่ใดที่หนึ่งว่างั้นนะคะระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะเห็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะอืมถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือระมัดระวังนะคะในลักษณะของเอ่อบริวารแวดล้อมล่ะค่ะนะเอออาจจะพูดไม่เข้าหูผิดใจกันหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องอ่าในลักษณะแบบนี้ด้วยเนาะจากนั้นแล้วไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรพี่น้องวันเสาร์ก็สามารถจัดการได้ล่ะเนาะเพราะขึ้นสติงเนี่ยค่ะนะคะเป็นผู้หญิงเก่ง จัดการได้เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะอืม คราวนี้ เลขหน้าไพ่มาจากไหนนะคะก็คือเป็นตัวเลขนะเป็นตัวเลขที่ เราเคยถูกนะคะเป็นตัวเลขที่เคยให้โชค เป็นตัวเลขที่เคยให้โชคกับพี่น้องวันเสาร์นะคะอย่างนี้นะเออนะก็จะหวนกลับมานะ ให้อีกครั้งหนึ่งค่ะและเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งห้านะคะแล้วก็แปดสองค่ะหนึ่งห้าแปดสองค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องวันเสาร์เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงละค่ะพี่น้องค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ